สมุนไพรเหล่านี้ลดน้ำตาลในเลือดได้จริงหรือ ถั่งเช่า พบว่าสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้
ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในท้องตลาด
ควรระวังการใช้ถั่งเช่าในผู้ป่วยเบาหวาน ถั่งเช่ามีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือด จึงอาจเสริมฤทธิ์ยาลดน้ำตาลในเลือด แล้วทำให้เกิดอาการน้ำตาลต่ำได้ ควรระวังการใช้ถั่งเช่าในผู้ป่วยที่ได้รับยากลุ่มป้องกันการเกาะกลุ่มกันของเกล็ดเลือด ถั่งเช่ามีฤทธิ์ต้านการเกาะกลุ่มกันของเกล็ดเลือด จึงอาจทำให้เลือดออกได้ง่าย ควรระวังการใช้ถั่งเช่าในผู้ป่วยที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกัน ถั่งเช่ามีฤทธิ์กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน จึงอาจทำให้ยาออกฤทธิ์ได้ลดลงและควบคุมอาการไม่ได้ ความปลอดภัยของถั่งเช่า ในท้องตลาดมีถั่งเช่าหลายระดับคุณภาพมาก อาจมีการปนเปื้อนของสารพิษและสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายได้ ขนาดการใช้ที่มากกว่า 3-9 กรัมต่อวัน อาจทำให้ไตวายได้ การใช้ในหญิงมีครรภ์ หญิงให้นมบุตร และในเด็กยังมีข้อมูลไม่เพียงพอ
มะรุม หรือ บ่าค้อนก้อม
มีงานวิจัยในหนูทดลองว่าสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แต่ยังขาดการศึกษาในมนุษย์ที่ชัดเจน
ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในท้องตลาด
ควรระวังการใช้มะรุมในผู้ป่วยเบาหวาน มะรุมอาจมีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วไปเสริมฤทธิ์ยาลดน้ำตาลในเลือด ทำให้เกิดอาการน้ำตาลต่ำได้ ควรระวังการใช้มะรุมในสตรีมีครรภ์ มะรุมมีรายงานความเป็นพิษในสัตว์ทดลองว่าทำให้เกิดการแท้งได้ ความปลอดภัยของมะรุม ผู้ป่วยที่ใช้มะรุมติดต่อกันเป็นเวลานาน อาจมีอาการตัวเหลืองจากภาวะตับอักเสบได้ หญ้าหวาน งานวิจัยในมนุษย์ยังขาดข้อมูลที่ชัดเจนว่าสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้
ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในท้องตลาด
ควรระวังการใช้หญ้าหวานในผู้ป่วยเบาหวาน หญ้าหวานอาจมีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วไปเสริมฤทธิ์ยาลดน้ำตาลในเลือด ทำให้เกิดอาการน้ำตาลต่ำได้ ควรระวังการใช้หญ้าหวานในผู้ที่แพ้พืชตระกูลเดียวกับหญ้าหวาน ได้แก่ ดอกเบญจมาศ ดาวเรือง เนื่องจากเสี่ยงมีอาการแพ้หญ้าหวานได้เช่นกัน ควรระวังการใช้หญ้าหวานในผู้ป่วยภาวะความดันโลหิตต่ำ หญ้าหวานมีฤทธิ์ลดความดันโลหิต จึงอาจทำให้ความดันโลหิตลดต่ำเกินไป ความปลอดภัยของหญ้าหวาน ผู้ป่วยบางรายอาจเกิดอาการท้องอืด คลื่นไส้ วิงเวียนศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ หรือชาตามร่างกาย การใช้ในหญิงมีครรภ์ หญิงให้นมบุตร และในเด็กยังมีข้อมูลไม่เพียงพอ
มะตูม หรือ มะปิน
มีงานวิจัยในสัตว์ทดลองว่าสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แต่ยังขาดการศึกษาในมนุษย์ที่ชัดเจน
ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในท้องตลาด
ควรระวังการใช้มะตูมในผู้ป่วยเบาหวาน มะตูมอาจมีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วไปเสริมฤทธิ์ยาลดน้ำตาลในเลือด ทำให้เกิดอาการน้ำตาลต่ำได้ ควรระวังการใช้มะตูมในผู้ที่ใช้ยาอื่นอย่างต่อเนื่อง มะตูมอาจตีกับยาดังกล่าว แล้วทำให้ยานั้นออกฤทธิ์ได้ลดลง หรือมากเกินไปจนเกิดพิษได้ ความปลอดภัยของมะตูม ไม่ควรรับประทานมะตูมมากเกินไป เนื่องจากอาจทำให้มีอาการท้องไส้ปั่นป่วนและท้องผูกได้ การใช้ในหญิงมีครรภ์ หญิงให้นมบุตร และในเด็กยังมีข้อมูลไม่เพียงพอ โสม มีงานวิจัยในสัตว์ทดลองว่าสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แต่ยังขาดการศึกษาในมนุษย์ที่ชัดเจน
ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในท้องตลาด
ควรระวังการใช้โสมในผู้ป่วยเบาหวาน โสมอาจมีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วไปเสริมฤทธิ์ยาลดน้ำตาลในเลือด ทำให้เกิดอาการน้ำตาลต่ำได้ ควรระวังการใช้โสมในผู้ที่มีภาวะเลือดออกผิดปกติ โสมมีฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของเลือด จึงอาจทำให้เลือดหยุดไหลช้าลงได้
ควรระวังการใช้โสมในผู้ป่วยโรคแพ้ภูมิต้านทานตนเอง โสมมีฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคแพ้ภูมิต้านทานตนเอง เช่น โรคปลอกประสาทเสื่อมแข็ง โรค SLE โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ อาจทำให้มีอาการแย่ลงได้ ควรระวังการใช้โสมในผู้ที่รับการปลูกถ่ายอวัยวะ โสมมีฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกัน จึงอาจทำให้เกิดการต่อต้านอวัยวะที่รับการปลูกถ่ายได้
ความปลอดภัยของโสม หากรับประทานโสมในปริมาณมาก อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ เช่น เจ็บหน้าอก หัวใจเต้นเร็ว ความดันโลหิตสูงหรือต่ำผิดปกติ วิงเวียน ปวดศีรษะ เบื่ออาหาร ท้องเสีย ผื่นคันตามผิวหนัง อารมณ์แปรปรวน การใช้ในหญิงมีครรภ์ หญิงให้นมบุตร และในเด็กยังมีข้อมูลไม่เพียงพอ
รางจืด มีงานวิจัยในหนู พบว่าสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แต่ไม่ได้ระบุว่าต้องทานมากเท่าไหร่จึงจะได้ผล ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในท้องตลาด ควรระวังการใช้รางจืดในผู้ป่วยเบาหวาน รางจืดอาจมีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาล แล้วไปเสริมฤทธิ์กับยาลดน้ำตาลในเลือด ทำให้เกิดอาการน้ำตาลต่ำได้ ผู้ป่วยที่ใช้ยาอื่นอย่างต่อเนื่อง รางจืดอาจลดการขับออกของยาดังกล่าว แล้วยานั้นจะไปสะสมในร่างกายมากเกินไป จนทำให้เกิดพิษ ความปลอดภัยของรางจืด จากงานวิจัยในหนูทดลอง พบว่าไม่พบอาการผิดปกติ แต่มีค่าการทำงานของตับและไตเพิ่มสูงขึ้น เจียวกู่หลาน มีงานวิจัยในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 ว่าสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในท้องตลาด ควรระวังการใช้เจียวกู่หลานในผู้ป่วยเบาหวาน เจียวกู่หลานมีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาล จึงอาจไปเสริมฤทธิ์กับยาลดน้ำตาลในเลือด ทำให้เกิดอาการน้ำตาลต่ำ ผู้ที่มีภาวะเลือดออกผิดปกติ หรือผู้ที่กำลังจะผ่าตัด เจียวกู่หลานมีฤทธิ์ทำให้เลือดแข็งตัวช้าลง ทำให้เลือดออกง่าย ผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกันทำลายตนเอง เจียวกู่หลานมีฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ทำให้เกิดอาการทางระบบภูมิคุ้มกัน ความปลอดภัยของเจียวกู่หลาน จากงานวิจัยในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 พบว่ายังไม่มีรายงานความเป็นพิษ หรืออาการไม่พึงประสงค์จากการทานเจียวกู่หลาน กัญชา พบว่าอาจจะลดระดับน้ำตาลในเลือดในกลุ่มที่เคยสูบกัญชา แต่ยังไม่มีการศึกษาในผู้ป่วยเบาหวานที่ชัดเจน ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในท้องตลาด ควรระวังการใช้กัญชาในผู้ที่ใช้กัญชาร่วมกับยาในกลุ่มอนุพันธ์ฝิ่น ยากล่อมประสาท ยานอนหลับ กัญชามีฤทธิ์ต่อจิตประสาท เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดผลข้างเคียง เช่นง่วงซึม มึนงง สับสน ผู้ป่วยเด็กและผู้ป่วยสูงอายุ เนื่องจากยังไม่มีข้อมูลทางวิชาการมากเพียงพอในสองกลุ่มนี้ ไม่ควรใช้กัญชาในผู้ป่วยโรคตับ กัญชาจะถูกขับออกลดลงในผู้ป่วยโรคตับ ทำให้สะสมในร่างกายจนเกิดพิษ ผู้ที่เป็นโรคไตวายระยะ 3 ขึ้นไป เนื่องจากยังไม่มีข้อมูลความปลอดภัยที่มากพอในผู้ป่วยกลุ่มนี้ ผู้ป่วยที่ติดสารเสพติด รวมถึงสุรา กัญชามีฤทธิ์เสพติด ทำให้อาจเพิ่มโอกาสในการเสพติดกัญชามากขึ้น ผลข้างเคียงของกัญชา ความอยากอาหารเพิ่มขึ้น ความตื่นตัวของผู้ใช้ลดลง ความดันโลหิตต่ำลง ตาแดง อัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้น ภาวะเคลิ้มสุขอย่างอ่อนๆ ปากแห้ง เวียนศีรษะ ฟ้าทะลายโจร มีงานวิจัยในหนู พบว่าช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แต่ยังไม่มีการศึกษาในผู้ป่วยเบาหวานที่ชัดเจน ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในท้องตลาด ควรระวังการใช้ฟ้าทะลายโจรในผู้ที่เป็นโรคตับ โรคไต ฟ้าทะลายโจรส่งผลต่อการทำงานของตับและไต ทำให้การทำงานของตับและไตแย่ลง ควรระวังการใช้ฟ้าทะลายโจรในผู้ที่รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่นยาวาฟาริน ผู้ที่รับประทานยาต้านเกล็ดเลือด เช่นยาแอสไพริน เนื่องจากการใช้ยาดังกล่าวร่วมกับยาฟ้าทะลายโจรอาจเสริมฤทธิ์กัน ทำให้เลือดออกง่าย ความปลอดภัยของฟ้าทะลายโจร การรับประทานติดต่อกันเป็นเวลานาน อาจทำให้แขนขาชาหรืออ่อนแรง ผลข้างเคียง เช่นคลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ท้องเสีย เบื่ออาหาร เวียนศีรษะ ใจสั่น ผักเชียงดา หรือ ผักเซ็ง มีงานวิจัยในคนสุขภาพดี พบว่าสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แต่กลับพบว่าไม่ได้ลดน้ำตาลในผู้ป่วยเบาหวาน ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในท้องตลาด ควรระวังการใช้ผักเชียงดาในผู้ป่วยเบาหวาน ผักเชียงดาอาจมีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาล แล้วไปเสริมฤทธิ์กับยาลดน้ำตาลในเลือด ทำให้เกิดอาการน้ำตาลต่ำ หนานเฉาเหว่ย หรือ ป่าช้าเหงา หรือ ป่าช้าหมอง พบว่าสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในท้องตลาด ควรระวังการใช้หนานเฉาเหว่ยในผู้ป่วยเบาหวาน หนานเฉาเหว่ยมีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาล อาจไปเสริมฤทธิ์ยาลดน้ำตาลในเลือด ทำให้เกิดอาการน้ำตาลต่ำ ห้ามใช้ในผู้ป่วยที่มีการทำงานของตับและไตผิดปกติ ผลข้างเคียงของหนานเฉาเหว่ย หน้ามืด เหนื่อยมากขึ้น เหงื่อออก ใจสั่น อ่อนแรง สรุปแล้ว การใช้สมุนไพรปลอดภัยกว่ายาแผนปัจจุบันจริงหรือ เป็นความเข้าใจที่ผิด เนื่องจากสมุนไพรหลายชนิด เมื่อใช้ไปนานๆ ก็สามารถเกิดการสะสมในร่างกายได้ อีกทั้งอาจมีกรรมวิธีผลิตที่มีการปนเปื้อนหรือปลอมปนได้ รวมถึงการใช้สมุนไพรที่ไม่ถูกวิธีหรือมากเกินไป ก็ทำให้เกิดผลข้างเคียงต่อตับหรือไต นอกจากนี้ สมุนไพรหลายชนิดยังสามารถตีกับยาแผนปัจจุบันที่ใช้อยู่จนเกิดอันตรายได้ ดังนั้นจึงควรใช้เฉพาะยาแผนปัจจุบันตามแพทย์สั่ง ไม่ควรไปหาซื้อสมุนไพรมารับประทานเอง เพราะยาแผนปัจจุบันมีขนาดการใช้ที่อยู่ความดูแลของแพทย์ที่แน่นอน